สวัสดีครับกับพบคลิปสอนรูบิกนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปรองสุดท้ายของ Megaminx นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า เป็นวิธีการที่ค่อนข้างยากนะครับ อยากให้ทุกคนตั้งใจในคลิปนี้มากๆนะครับ ในการที่จะพลิกชิ้น corner ขึ้นไปโดยที่ไม่เสียหายในชิ้น edge ที่เราทำไว้เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ วิธีการนะครับ จะค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยาก ให้ท่องว่าขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นี่คือหนึ่งเซตเนาะ ไม่ดิ ขึ้นขึ้นลงลงพอนะครับ อันนี้คือหนึ่งเซตเนาะ แต่ละอันเนี่ย แต่ละชิ้นจะใช้สองเซตนะครับ <coughs> อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แต่ลองไปดูกันนะครับ วิธีการคือถ้าเราเห็นชิ้นไหนก็แล้วแต่ครับ ที่มันยังไม่ถูกพลิกนะครับ ให้เอาตั้งไว้ที่ฝั่งขวามือ อ่ะ นิ้วขวามืออย่างนี้ผมนะครับ ทีนี้ดูว่าชิ้นเนี้ยสีด้านบนสีเทาเนาะ มันอยู่ด้านหน้าหรือว่าอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าหรือว่าด้านข้างนะครับ ถ้าด้านหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราทำก็คือ ขึ้นนะครับ ขึ้นตรงๆให้มันขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้น ด้านนี้ขึ้นให้เอาหน้าขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะ ดูใหม่นะครับ ขึ้น ด้านนี้ก็ขึ้นครับ ทีนี้ลงลงครับ ด้านไหนขึ้นก่อนให้ด้านลงนะครับ ลง ลง อีกหนึ่งรอบครับ ขึ้น ขึ้น ลง ลงนะครับ ผมอาจจะดู smooth มาก แต่ว่า ก็ลองค่อยๆทำคองกกดูนะครับ เมื่อเห็นว่าชิ้นเนี้ยครับ มันเสร็จแล้วเนาะ ไม่ต้องตกใจด้านล่างมันผิดนะครับ ทำต่อครับ วิธีการคือหมุนด้านบน มาอยู่ตรงนี้เราเหมือนเดิมครับ เนาะ แต่ว่าชิ้นเนี้ยเห็นไหม <coughs> มันอยู่ด้าน ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเอาด้านข้างขึ้นก่อน คือข้างที่นี้ครับ ขึ้น ทีนี้ก็ด้านนี้ขึ้นครับ ขึ้น ลง ลง นะครับ อีกรอบนึง ขึ้น ขึ้นอันนี้ก่อนเนาะ ลง อ่ะ ขึ้นนะครับ ลง ลง นะครับ สังเกตว่านี้มันกลับมาถูก แต่ว่ายังถูกพลิกไม่หมดนะครับ เห็นไหมครับ หมุนมาต่อครับ หมุนมาด้านเดิมเลยนะครับ มาอยู่ด้านหน้าเราตรงนิ้วชี้นะ อย่าเปลี่ยนด้านเด็ดขาดนะครับ ด้านนี้อยู่ด้านข้างเนาะ ด้านข้างก็ด้านข้างขึ้นก่อน แล้วด้านนี้ขึ้นตามครับ ทีนี้ด้านข้างลงครับ ด้านนี้ก็ลงตามครับ อีกหนึ่งเซตครับ ก็คือด้านข้างขึ้น ขึ้นนะครับ ลง ลง ไม่ต้องตกใจครับ หมุนมาด้านข้างต่อครับ หมุนด้านบนมาเรื่อยๆนะครับ หมุนจนกว่ามันจะ พลิกเสร็จนะครับ อย่างนี้เนาะ ด้านข้างขึ้น ขึ้น ลง ลง นะครับ ขึ้น ขึ้น ลง ลง ไม่ต้องตกใจครับ ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นเนาะ ตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับ เหมือนเดิม ด้านข้าง ด้านข้างขึ้นก่อน ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง อันนี้เป็นกรณีที่สับสนมากๆนะครับ แต่ว่า มันไม่ยากมาก เมื่อทำเสร็จนะครับ ให้เราหมุนหา edge ให้ match กับ center นะครับ ดูว่ามัน match เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ กรณีแบบนี้เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรออีกรอบนะครับ เอาตัวนี้แล้วกัน อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้สังเกตว่ามีทั้งหมด สี่ ชิ้นที่จะต้องพลิกนะครับ เนาะ <coughs> วิธีการก็คือตั้งไว้หนึ่งอันที่อยู่ฝั่งขวามือเรานะครับ นิ้วชี้นี้เนาะ แล้วก็ดูว่าอยู่ด้านข้างหรืออยู่ด้านหน้านะครับ อย่างนี้อยู่ด้านข้าง ด้านข้างต้องขึ้นก่อน อย่างนี้นะครับ ขึ้นนะครับ หน้าตามก็คืออย่างนี้ครับ ด้านข้างขึ้นนะครับ เอาใหม่ ขึ้น ขึ้น ทีนี้ลงลงครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง คือทำเหมือนเดิมสองเซตนะครับ แล้วเมื่อเสร็จแล้วไม่ต้องตกใจครับ เห็นว่ามันอยู่ด้านบนแล้วเนาะ หมุนมาครับ ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง นะครับ หมุนต่อมาครับ หาชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นนี้ เห็นไหม ดูด้านข้างเนาะ ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆ อันนี้เนาะ ชิ้นต่อไป ชิ้นสุดท้ายละ อยู่ด้านหน้า หน้าขึ้นก่อนครับ ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง นะครับ แล้วก็พลิกจับชิ้นพวกนี้ครับ หมุนไปหา center ของมันนะครับ แบบนี้ไหม ชิ้น edge ให้มัน match นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสับชิ้น edge ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แค่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ลองค่อยๆฝึกก็สามารถที่จะ flip นะครับ ชิ้น corner ของ Megaminx ขึ้นมา โดยที่เราเนี่ยไม่เสียชิ้น edge นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเขาเรียกไงอะยากไหม ไม่น่าจะยากมากนะครับ อ่า หมุนผิดสูตรครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูกันนะครับว่า <coughs> เป็นยังไงนะครับ จะยากไหมจะง่าย ผมจะใช้วิธีการที่ง่ายสุดสำหรับ beginner นะครับ ส่วน advanced ก็จะเล่นเหมือนที่ผมเล่นปกติเลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันในคลิปสุดท้ายคลิปหน้านะครับ กับการสลับชิ้น corner ของสีด้านบนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ